ขอรองเท้าด้วยนะครับ
เตรียมออกไปเดี๋ยวจะออกไปบ่ทัน ที่ เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2564 นะครับ ตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านก็ จะได้ มุ่งหน้านะครับ ออกจากวัด
วัดเมืองใหม่ครับ
เมืองใหม่ครับผมไปอยู่หน้าวัดตรงไหนนะ ผมจะ
สวัสดีครับ FC ทั่วไทยนิวนะครับ FC ทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้หลวงตา เริ่มจะออกเดินธุดงค์นะครับจาริกธุดงค์นะครับ ออกจากวัดเมืองใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังกราบลา พระเจ้าอาวาส วัดเมืองใหม่ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ อีกสักครู่ ผมได้เดินจาริกธุดงค์ท่ามกลางบรรยากาศสายฝน ปล่อยๆนะครับฝนตกเล็กน้อยอากาศเย็นสบาย ขณะนี้หลวงตาออกกราบกำลังกราบลา ท่านเจ้าวาดวัดเมืองใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้หลวงตาธุดงค์นะครับเริ่มธุดงค์จาก วัดเมืองใหม่นะครับมุ่งหน้าสะพานสารสินนะครับมุ่งหน้าสะพานสารสินนะครับ โดยใช้ถนนเทพกษัตรีครับ ใช้ถนนเทพกษัตรีมุ่งหน้า สะพานเมืองใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถนะครับรถสำหรับขนน้ำอาหารแห้งอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปทำโรงทานในวัดต่อไปนะครับของวันนี้นะครับ ส่วนน้ำนะครับน้ำ ก็จะบริจาคไปตามทางนะครับตามโรงเรียน หรือว่าเป็น อนามัย อบต.สถานีตำรวจ เราก็จะนำถวาย ไปเป็นบริจาคนะครับขออนุญาตบริจาค เป็นบุญต่อบุญกันไปครับ ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก ชุดรักษา ชลบ ของอำเภอถลางนะครับ มานำน้ำ อาหารแห้ง ไปบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆ
เนี่ย ตรงนี้มันออกแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก็รถ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
กี่เดือนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เราประมาณเมื่อกี้ไง เรา2-3 โมงเนี่ยแอบแล้ว
ตอนนี้หลวงตาก็ได้สนทนาธรรมนะครับกับคุณสุพรพระใหญ่ภูเก็ต ตัวโผหลักนะครับ
บริการทุกระดับประทับใจ หลวงตาบุญชื่นนะสวัสดียามเช้าแฟนเพจด้วยนะครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นก็ จะออกเดินทาง นะ จากวัดเมืองใหม่มุ่งสู่จังหวัดพังงาตะกั่วป่าต่อไปนะฮะตอนนี้ผม ยอดบุญกำลังส่งอยู่นะฮะสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยวันเสาร์แบบนี้นะฮะอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมนะฮะที่ติดตามแฟนเพจภูเก็ตสมาร์ทนิวนะช่วงนี้ เมื่อวานนี้นะครับได้เสียงระฆังเยอะ นะครับแฟนเพจขอบพระคุณมากวันนี้ติดตาม นะ ชื่นนะวันนี้ได้ มา กับเรานะ ที่วัดเมืองใหม่แล้วนะฮะ
ตอนนี้หลวงตาเริ่มออกจากริกธุดงค์นะครับจากวัดเมืองใหม่ครับกราบลา
10 นาทีนะฮะ
ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
วันนี้เจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยามเช้าวันเสาร์นะครับวันนี้นะฮะ เดินทางแล้วประมาณ8:10 นาทีนะฮะ8:10 นาที
วันนี้บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี
อากาศดีด้วยนะฮะเมื่อช่วงเช้านี่ฝนตกหนักมากเลย
ที่นี่ตกตั้งแต่
พอพระอาจารย์
เที่ยงคืน
นะฮะหลวงตาบุญชื่นได้เดินธุดงค์เนี่ยฝนก็หยุดทันทีเลยฮะเห็นไหมคะ เราเรียกว่าบุญบารมีนะฮะที่วันนี้นะครับ ชาวภูเก็ตก็ดีต่างจังหวัดก็ดีนะที่เข้ามาชมของภูเก็ตสมาร์ทนิวก็ฝากกดติดตามด้วย
ช่องหลักนะครับช่องหลักของภูเก็ต
ถวายได้เลยนะถวายอาจารย์ได้เลย ถวายแล้วก็เอาเป็นน้ำมงคลให้กับเราไปด้วย ถวายเป็นมงคลไปด้วยนะ นี่ครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มต้นนะที่พระอาจารย์ นะหลวงตาบุญชื่นนะฮะจะออกเดินทางจาก วัดเมืองใหม่มุ่งสู่ จังหวัด ตรังต่อไปนะจุดหมายปลายทางก็คือตะกั่วป่า นะฮะ นะครับ วันนี้ญาติธรรมพี่น้องชาวภูเก็ตก็ถือว่ามีบุญนะมีบุญด้วยมีบุญนะเพราะว่าพระอริยสงฆ์มานี่โอ้โห
ครับบุญครับบุญ
ชาวภูเก็ตนี่ก็จะมาร่วมบุญกุศลนี่เยอะเลยทีเดียว ไปต่อนะฮะ นี่ฮะมาแล้วครับญาติธรรม ปกและปกตินะฮะนี่ครับ เอาถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก สวัสดีค่ะ ตอนนี้ออกมาจากวัดเมืองใหม่นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดพังงา นะก็คือตะกั่วป่านะฮะต่อไปนะครับตอนนี้รายงานสดอยู่ที่วัดเมืองใหม่ถนนยอดธงและช่วงนี้เสียงแหบนะฮะ
ใช้วอช่องไหนครับ
ใช้เสียงเยอะมากเลย
ใช้วอช่องไหน
ก็ไม่เป็นไรครับ
475ป่ะ168
168 475
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณหน่วยกู้ภัยกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ ตอนนี้นะครับคือคุณแม่ขาวนะครับคุณแม่ขาว สวัสดีครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่ สะพานสารสินนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปจังหวัดพังงานะครับ
ถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าครับถอดรองเท้าครับรองเท้าต้องถอดนะ รองเท้าต้องถอดด้วยนะ รองเท้าต้องถอดเลยครับรองเท้านะคะ
ไม่เหยียบครับไม่เหยียบครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า นะคะหรือว่าโฉนดที่ดินอะไรต่างๆหลวงตาจะไม่เจอผ้าไม่เหยียบนะ
คุณผู้หญิงครับหลบนิดนึงครับ
ผ้าเอาพับมือครับเอาไว้ที่มือเจิมอย่างเดียว
ผ้าเก็บเลยนะครับผ้าเก็บนะครับ
ผ้าไว้ที่มือเจิมอย่างเดียวนะคะ
สาธุครับสาธุ ยกน้ำครับยกน้ำถวายเลยครับ สาธุครับสาธุครับ
เอาผ้าไว้ที่มือครับให้หลวงตาเจิมด้วย เอาผ้าไว้ที่มือของเรามือด้วย ยกของถวายพระอาจารย์ด้วยสวัสดีตอนเช้านะครับทุกท่านทุกคน
สวัสดีครับ
นี่ฮะเราก็จะออกเดินทางแล้วนะฮะหลวงตา
วันนี้ 1616168475ใช่ไหม
ชื่น ออกเดินทางจากวัดเมืองใหม่
475
อ้าวเมื่อกี้
มุ่งสู่จังหวัดพังงาต่อไปนะฮะแต่จะพักที่ไหนให้ติดตามที่เพจที่จะสมาร์ทเองนะ
เมื่อกี้แจ้งศูนย์
168475นะครับ
หลวงตาเราถอดหมวกด้วยถอดหมวกคุณยายด้วยคุณยายหลวงตาจะโป๊ะโป๊ะให้ อนุโมทนา หลวงตาให้นะหลวงตาให้เลยโป๊ะโป๊ะให้ตาเลย ถอดหมวกให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปิดนะไม่ต้องกลัวเปิดหลวงตายังไม่กลัวเปิดเลย
ไม่ ต้องสูงเกินหัวครับ พอดีพอดี
หนักใช่ไหม
ไม่มันต้องเคาะหัวด้วยไงครับ
ไปอ่ะ ทำไม
ตกน้ำตกสะพานแล้วตกน้ำ ของปล่อยยังไม่ขึ้นเลยของใหม่ๆนะ
สวัสดีถอดหมวกด้วยครับน้องหนูถอดหมวก
ยกครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอถวายนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ก็อากาศเหมือนแบบเมื่อวานเลย
อากาศค่อนข้างจะดีครับ
นะปล่อยๆแบบนี้เลยเหมือนเมื่อวานเดะเลย
ครับอันนี้ก็พี่ปัญญานะครับพี่ปัญญา
นะ
ภูเก็ตสมาร์ทนิวภูเก็ตสมาร์ทนิวฝากกด
ก็มาร่วมเดินธุดงค์ด้วยนะครับเดินธุดงค์ด้วยนะครับ
ติดตามมาด้วยครับ ครับ
ก็ติดตามเพจภูเก็ตสมาร์ทนิวด้วยนะฮะไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ เหมือนเมื่อวานเลยบรรยากาศนะคะก็ช่วงแรกก็จะมีฝนตกโปรยปลายแบบนี้ฮะแต่ว่าตกไม่หนักนะ
ใช่ครับใช่ ครับ
อากาศก็ครึ้มๆแบบนี้แต่ว่าโอ้ไม่ตกไม่หนักนี่ครับ นี่ครับเชิญนะมา ใช้เสียงค่อนข้างจะเยอะเลย
อันนี้
แล้วเปิดข้อมูล
คุณพี่สุพรนะครับคุณพี่สุพรพระใหญ่นะครับ ก็อำนวยความสะดวก ในเรื่องการจราจรแล้วก็รถขนน้ำให้กับทาง ขบวนธุดงค์ขององค์หลวงตาครับกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ
ยินดีครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญ
ครับ
ผู้ที่กำลังติดตามข่าวอยู่นะครับ
ครับผม
มียอด
บุญใหญ่บุญใหญ่
30,000 เป็นลูก
สาธุครับสาธุครับ
ตามด้วยนะนี่พี่สุพรพระใหญ่นะบริการ ทั้งรถบริการทั้งของโอ้โหมารถมาส่งมาโอ้เยอะแยะมากมายเลยนี่ฮะพี่สุพรพระใหญ่
รถ ครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่าน
ที่เจ็ด ครับ
ช่วยกันแชร์กันนะครับว่าบุญมาถึง จากบุญเสร็จแล้วเปิดด้วยความทายหญิงภาวนาสาธุครับ
ครับผมนี่นะครับ
เปิดด้วยบุญใหญ่นะครับ
บุญใหญ่
เปิดด้วยบุญใหญ่ครับ
บุญใหญ่เปิดด้วยบุญใหญ่แล้วก็เดือนใหม่ด้วยนะเดือนใหม่ของ เดือนพฤศจิกายนวันนี้
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ บุญใหญ่มากเลยครับ
นี่นะครับ ฝนตกฟ้าร้องยังไงเราก็จะไลฟ์สดให้แฟนเพจนะ เราไม่กลัวฝนนะ
ยกครับยกน้ำด้วยครับ
ช่วยกันช่วยกัน พี่น้องประชาชนที่มาเหมือนเดิมนะ
ถอดหมวกด้วยครับพี่ถอดหมวกด้วยนะครับ ยกน้ำด้วยครับยกน้ำถวายนะครับ
ถอดรองเท้าเลย
ไปเลย03อยู่ในช่องนี้มั้ง มีใครอยู่ในช่องนี้ไหมเมื่อกี้ ไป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  ประมาณ100 เมตร รถไปนำนะประมาณ100 เมตรไม่มันติดครับ
รถติดนะครับรถติด
มันติด ไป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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ อำนวยความสะดวกการจราจรนะครับ จับโต๊ะเลยครับจับโต๊ะเลยนะครับ